ทำบุญต่อค่ะ เอาอาหารให้ปลา เอาอาหารให้ปลาเด้อบัดนี้พี่น้อง มาทำบุญต่อวัดนั่นแหละจ้ะ หนองวัด ทำบุญต่อจ้า เอาอาหารให้ปลาก่อนพี่น้อง พุ้นน่ะ มีฮอดอันนี้ อุ้ย ปลาดุก ปลาดุก มาให้นำเนี่ย
เอา จะไปให้มองทั้งมุนเต่า
เอา
กบมันมาดิ
เอา มันมีหลายติ มีเต่า มีหยังพร้อมติ แม่พุ้นน่ะ ปลาดุกแม่ เว้ย ปลาดุกยักษ์ ปลาดุกยักษ์ ยักษ์ ยักษ์ หนองก็กว้างเด้ล่ะเนาะ พุ้นน่ะ โอ้ย กว้างไกล ไกลบ่นี่หม่องน่ะ
นี่
อ๋อ หม่องนี่ปลาพะนะมา ประกาศให้พร้อม ปลาพุ้นน่ะ มาพี่ มาพี่
แม่น้ำลึกบ่
อุ้ย เลิกตัวลูก
ไม่ลึก ลงไปไม่ตาย
มาทางพี่ต่อบัดนี้ เกลือหอย เกลือเต่าก่อนพี่น้อง หอยเต่าอยู่ทางพี่พะนะมา ย่างมาทางพี่ก่อนซั่น ย่างมาทางพี่ วัดรอบวัดอ้อมวัด เดินมาทางนี้โต เอาใส่ล่ะ ไก่ปานนั้นหรือ บ่เบี้ย บ่เบี้ย ฮะ อ๋อ มันแดด อันนี้แม่นี่โฮม เกลือเต่ากับอันนั้นก่อนพี่น้อง เต่าก็มีพะนะบะ เพิ่นเคยมาเกลือประจำ น้ำสระ ใส่ล่ะ เดี๋ยวพี่น้อง เอาทำไมต้องห้วยด้วยล่ะ เอาว่าไปละ ใส่เต่าเพิ่นว่า
มันบ่ขึ้นมาแล้ว มันฮ้อนแดด
โอ้ติ อยู่ใต้เพิ่นวะ ก็นึกว่าสิเห็นเต่าก็เลยย่างมาเบิ่ง ตั๋วกันมาดอกอันนี้
มื้อยามมื้อเช้านี่มันย่างเต็มเลย เห็นแต่ต้นงิ้วน้ำเอาบ่
ใช่ล่ะ
เอ้ย
โอ้ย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  ซ่อมไว้เตะ <laughs> โอ้ย พอแล้วว่าเขาสิเห็นเต่า ย่างมาเบิ่งทางนี้ก็บัดนี้ มาพี่ มาพี่ พะนาวา เอิ้นเฮามาอย่างดี บ่ขึ้นมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันหนาว มันฮ้อน ปลาก็ตายเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นล่ะ อู้ จะปนนั้นปลาดุกทั้งหลาย เจ้าทยอยกลับแล้วพี่น้อง เพิ่นทยอยกลับแล้ว ถวายผ้าไตรแล้วก็เจ้าก็กลับแล้วเนี่ย ถวายเสร็จเรียบร้อย ถวายเสร็จตั้งแต่ 8 โมงเช้าพี่น้อง มาทันพอดีพี่น้องเอ้ย มาทันเพิ่นถวายพอดี มาทันเพิ่นถวาย พากันปิด เฮ้ย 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 โอ้ ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก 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 มานี่เด้อ มาหาฉันเด้อ มานี่เด้อ ปลาดุก เอามา พ่อลาบหรือพ่อหยังนี่ พ่อป่น <laughs> สิลาบหรือสิป่น